บทที่หกสิบสองความหลังอันรันทด น้ำเก่งยุเต่าอุทานสุดเสียงถอยกายไปหลายก้าวใหญ่ พลุ่งพล่านใจจนร่างสั่นระริกโฉมหน้าที่ปรากฏแก่สายตาน้ำเก่งยุเต่าคาดคิดไม่ถึงมาก่อน ที่ว่ามือกระบี่คลุมหน้าถึงกับเป็นเสือแปรยิวเซี่ยวหงเข็มเทพพยดาจิวชอผมเผ้าหนวดเคราเข็มเทพพยดาจิวชอสั่นพลิ้วกล่าวว่าท่านรู้สึกเหนือคาดหมายหรือน้ำเก่งวิเต่ากล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจว่าผู้อาวุโสแซ่จิวผู้เยาว์คาดคิดไม่ถึงมาก่อนเข็มเทพยดาจิวชอพลันมีท่าทีสลดหดหูกล่าวว่าฟังจากคำบอกมารดาบุญธรรมท่านท่านรู้จักเซี่ยวเงกหรือ น้ำเก่งวิเต่าสถานเฮือกใหญ่ ทวนคำเสียงสั่นสะท้านว่าผู้อาวุโสกล่าวถึงเซี่ยวเงกหรือถูกแล้วท่านรู้จักนางหรือรู้จักท่านชมชอบนางหรือน้ำเก่งยี่เต่าชุกคิดได้ในบัดดลกล่าวเสียงสั่นระรัวว่าเซี่ยวเงกคือธิดาของผู้อาวุโสหรือเข็มเทพยดาจิวชอขอบตาแดงระเรื่อกล่าวว่ามิผิดได้เล่าหูมิได้ทำหน้าที่สมกับเป็นผู้ให้กำเนิดไม่คู่ควรเป็นบิดาของนางนำเก่งยี่เต่าใจพลุ่งพล่านดังมรสุมหวนนึกถึงจิ๋วเซี่ยวเงกนางอสูรปิ่นทองพร้อมทั้งท่านผู้หญิงชังโลกที่คุกคามให้นางอสูรปิ่นทองมอบเซี่ยวเงกไป นางย่อมเป็นมารดาชราของเทพยดาจิวชอแต่ในยามกระทันหันกลับไม่ทราบจะเริ่มกล่าวตั้งแต่ความใดเข็มเทพยดาเอ่ยสืบต่อ ด้วยน้ำตา ที่เอ่อคลอกล่าวว่าท่านชมชอบเซี่ยวเงกจริงๆเลยน้ำเก่งวิเต่าพองศีรษะกล่าวว่าถูกแล้ว ผู้เยาว์สืบเสาะหานางตลอดมา ท่านสืบเสาะหานางหมายความว่านางไม่ได้อยู่ร่วมกับมารดานางเลย เซี่ยวเงกจากบ้านไปนานแล้วโอ้เด็กที่น่าเวทนานางไฉนออกจากบ้านหรือ น้ำเก่งวิเต่าหน้าแดงบุกตะกุกตะกากว่าฟังว่าจากมาเพื่อเสาะหาผู้เยาว์เยี่ยงนี้แสดงว่านางรักใคร่ท่านยิ่งมิทราบมีร่องรอยเบาะแสใดหรือไม่ นี่ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ประหลาดเรื่องหนึ่งเรื่องประหลาดใดเลยผู้โสคงรู้จักสำนักนางพญาแดงเคยได้ยินมาเป็นอย่างไรเลยท่านป่าระบุว่าธิดาประมุขสำนักนางพญาแดงคือเสี่ยวเงกผู้เยาว์ก็เคยพบหน้านางไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งรู้สึกว่าเป็นเสี่ยวเงกจริงแต่นางยืนกรานปฏิเสธทั้งยังลงมือต่อท่านป่าเทพยดาจิวชอร้องโพล่งว่ามีเรื่องเช่นนี้หรือผู้เยาว์เฝ้าคบคิดก็ไม่เข้าใจความในของเรื่องหรือว่าฝ่ายตรงข้ามมีวงหน้าคลับคล้ายเหมือนกันแต่หาใช่เสี่ยวเงกไม่ผู้เยาว์ก็คิดเห็นเช่นนั้นแต่ท่านป่ายืนยันว่าเป็นนางสันนิษฐานว่าถูกตัวยาหรือวิธีการชั่วช้าใดมอมจนสูญเสียสติสัมปชัญญะดังเดิมลืมเลือนความทรงจำทั้งมวลนี่จะเป็นไปได้อย่างไรนางสามารถสัตว์ปิ่นทองเชกเช่นกับท่านป่าเข็มเทพยดาจิวชออุทานดังอาร่างพรุ่งพรานจนสั่นระริกกล่าวอย่างคับแค้นรันทดว่าเราตอนจากพวกนางสองแม่ลูกเสี่ยวเงกยังยาวนักบัดนี้แม้พบหน้าเราก็คงไม่รู้จักแต่นางชนายเข้าสู่สำนักนางพญาแดงและเป็นเสี่ยวเมืองจู้เราสำนักดังกล่าวให้สตรีสืบแทนตำแหน่งเลือดเนื้อเชื้อไขที่กำเนิดออกมา เลี้ยงดูแต่เพศหญิงอัปเปหีเพศชายพฤติการชั่วช้าสามานยิ่งนักเป็นไปไม่ได้กระมังหรือมารดาเสี่ยวหงิกเพราะคำนึงถึงธิดามากไปจึงคาดคิดเช่นนั้น อย่างนั้นการที่นางซัดปิ่นทองได้จะอธิบายว่าอะไร หากแม้นมีเจตนาเคลือบแฝงจะลอบสังเกตดูวิธีการซัดปิ่นทองเรื่องเช่นนี้ มิใช่เคยอุบัติขึ้นในวงนักเลงมาก่อน ความคิดเห็นดั้งเดิมของน้ำเก่งวิเต่าเริ่มโยกคลอนแล้วคำกล่าวของเข็มเทพยดาก็สมเหตุสมผลยิ่งนางพญาแดงรุ่นที่ห้าสติสัมปชัญญะแจ่มใสไม่มีท่าทีว่าจิตสำนึกถูกควบคุมพร้อมกันนั้นหากจะบอกว่าใช้วิธีสยบจิตเพื่อให้คนภายนอกรังตำแหน่งประมุขสำนักตามเหตุผล ออกจะเป็นไปไม่ได้เข็มเทพยดาจิวชอหันเหวหัวเรื่องถามว่ามารดาเสี่ยวหงิกตอนนี้อยู่ที่ใดปัจจุบันไม่ทราบชัดโอ้ผู้อาวุโส ผู้เยาว์สาบานว่าจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ให้จงได้เข็มเทพยดาจิวชอเพ่งตาเจอจ้าจับจ้องมองใบหน้านำเก่งวิเต่าเนิ่นนานให้หลัง จึงกล่าวอย่างเคร่งขรึมสำรวมว่าหนูเอ๋ยเราขอมอบนางให้กับท่านแล้วความจริงเราไม่คู่ควรกล่าววาจาอย่างนี้แต่เพื่อให้จิตใจได้สงบมิอาจไม่บอกกล่าวหวังว่าท่านดีต่อนางด้วยนำเก่งวิเต่า กล่าวอย่างพลุ่งพล่านและกระดากกระเดืองท่านลุงใจข้าพเจ้าจะไม่คลอนแคลนตลอดกาลประเสริฐมากเล่าหูนับว่าปลดเปลื้องห่วงไปจากอกผู้เยาว์มีเรื่องบางประการยังไม่เข้าใจเรื่องอันใดหรือผู้เยาว์ความจริงไม่สมควรถามไถ่สมมุติเช่นเรื่องจิวแป๊ะแปะตอนแรกช่วยเหลือพรรคมังกรทองมาเถอะพวกเราหาที่สงบสนทนากันหนึ่งชราหนึ่งเยาว์วัยโลดแล่นไปในดงไม้หลังศาลเจ้า สอหาที่สะอาดสะอ้านสุดนั่งลงใบหน้าเข็มเทพยดาจิวชอเปี่ยมแววพลุ่งพล่านสับสน เนิ่นนานไม่ได้กล่าววาจา ดูท่ามันกำลังสะกดความรู้สึกภายใน นำเก่งยุเต่าก็ปิดปากไม่กล่าวอะไร บรรยากาศชวนให้อัดอั้นใจยิ่งมิทราผ่านไปนานเท่าใด เข็มเทพดาจึงเอ่ยปากว่าหนูเอ๋ยนี่นับเป็นความหลังสุดจะสะทกสะท้านอย่างแท้จริงนำเก่งวิเต่าพงกศีรษะอย่างเห็นใจตนเองมิสามารถคาดคะเนว่าฝ่ายตรงข้ามจะบอกเล่าตำนานอันน่าแตกตื่นใดการอยู่ร่วมแล้วพรากจากกันของเข็มเทพยดาและนางอสูรปิ่นทองนับเป็นปริศนาที่ยากจะขบคิดเข้าใจได้เข็มเทพยดาจิวชอชะงักไปอีกชั่วครู่จึงเอ่ยปากว่าเล่าหูจะเล่าตำนานเรื่องหนึ่งให้ท่านฟังผู้ยาวล้าหูรอรับฟังอยู่แล้วคราครั้งกระโนนที่เสือเฮียตีสองคน ผู้เป็นเสือเฮียเร่งกล้าวเหี้ยมหาญ ชิงชังความชั่วร้ายสุดแสนแต่ผู้เป็นเสือตีเปี่ยมแผนอุบายแย่มยนใจทะเยอทะยานไฟสูงมาดแม้นิสัยใจขอทั้งสองแตกต่างกันแต่ก็สนิทสนมยิ่งผ่านเวลามาแปดปีผู้เป็นเสือแปรพลันล้มป่วยถึงแก่กรรมไปเสือแปรก่อนสิ้นลมปราณได้ฝากฝังเสือตีไว้กับเสือเหียที่แท้เสือแปรมันทรงรักใคร่เสือตีนั้นยิ่ง ไม่เสือแปรท่านนั้นสูญเสียภรรยาในวัยฉกรรจ์มีแต่บุตรโทนเพียงคนเดียวซึ่งอายุอ่อนเยาว์กว่าศิษย์ที่รับไว้ดังนั้นนับเป็นเสือตีอ๋อที่แท้เป็นเช่นนี้เข็มเทพยดาจิวชอเล่าเสียงสั่นสะท้านว่า ผู้เป็นเสือแปรเมื่อตายไปแล้ว อุปนิสัยของเสือตีพลันแปลเปลี่ยนเป็นดื้อรั้นเอาแต่อารมณ์แต่ผู้เป็นเสือเฮียเพราะรับปากอ่านจานมาจึงสะกดกลั้นตลอดเวลามีอยู่คราหนึ่ง สองเสือเฮียตีท่องเที่ยวไปถึงดินแดนซาเกียบบังเอิญผ่านพบดาวรุณีที่งดงามสกรานล้ำนางหนึ่งภายหลังเล่า ไม่คาดว่าทั้งสองสื่อเฮียตีต่างรักใคร่ดารุณีนางนั้นหรือเหตุการณ์พลันกลับกลายในตอนนั้นหรือฟังเล่าหูเล่าสืบไปเนื่องจากทั้งสองเสือเฮียตีล้วนงามสง่าดารุณีนางนั้นจึงยากจะตัดสินใจมอบกายฝากชีวิตต่อผู้ใดกล่าวถึงตอนนี้บนใบหน้าชราปรากฏประกายแดงระเรื่อขึ้นนำเก่งวิเตาทราบว่าเข็มเทพดาจิวชอกำลังบอกเล่าเรื่องราวแต่หนหลังของตัวเองเพียงไม่ทราบว่ามันคือสือเฮียหรือสือตีความรู้สึกภายในของเข็มเทพดาพลุ่งพล่านขึ้นอีกครั้งครูใหญ่จึงสงบเยือกเย็นลงเล่าสืบต่อเสือเฮียนั้นคำนึงถึงเพราะคุณเลี้ยงดูถ่ายทอดฝีมือของอาจารย์ มีเจตนาส่งเสริมสื่อตีดังนั้นหาข้ออ้างพระจากมาไม่เห็นแก่ความรักของบุรุษสตรีจนลืมเลือนสัจธรรมนับเป็นที่น่าเลื่อมใสนักแต่เรื่องราวในโลกมักนอกเหนือความคาดหมายของผู้คนเพราะจากการหลีกเลี่ยงมาของผู้เป็นเสือเฮียกลับเป็นเหตุให้ดารุณีปักใจรักผู้เป็นเสือเฮียถึงกับดิ้นหลุดจากกรอบประเพณีออกติดตามหาชายในดวงใจผู้เป็นเสือเฮียนั้นได้รับรักจากชมสักครานนับว่ามีวาสนาล้ำเลิศนักเข็มเทพดาจิวชอฟื้นหัวร่อกล่าวว่าไหนเลยเป็นวาสนานั่นเป็นภัยจากชมสักครานต่างหากภายหลังเล่าปุถุชนหาใช่ต่อไม้ไร้สำนึกไหนเลยไม่บังเกิดอารมณ์หวั่นไหวนับว่าผู้เป็นเสือเฮียมีวาสนาผูกพันกับดรุณีนั้นมาแต่ชาติปางก่อน ถูกต้องทั้งสองอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยา แต่ผู้เป็นเสือเฮียกลับมนมองตรมตรม เพราะเหตุใดหรือเสือตีระบายโทสะใส่ศิษย์ร่วมสำนักทั้งสองเปลี่ยนเป็นเครียดครึ่งกัน นำเก่งยูเต่าร้องพล่งว่าเสือตีนั้นออกจากใจคับแคบไปแล้ว อาจจะใช่แต่เสือเฮียนั้นเพราะไม่อาจกระทำตามที่รับปากกับอาจารย์เป็นเหตุให้คับแค้นรันทดแล้วภายหลังเล่าผู้เป็นเสือตีนิสัยใจคอแปรเปลี่ยนจนหน้าหวาดหวั่น ถึงกับโหดเหี้ยมป่าเถื่อนสุดอำมหิตความผิดไม่ใช่อยู่ที่เสือเฮียหากแต่ผู้เป็นเสือตีไม่เคารพเหตุผลเอาแต่อารมณ์แต่ตัวตรุณีนั้นสลัดจากมัน ไปหาอีกผู้หนึ่งนับเป็นสายตาอันปราดเปรื่อง เข็มเทพดาจิวชอเพึมพำว่าแต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ได้รับความสุขผู้คับแค้นที่สุดคือเสือเหียมันสำนึกเสียใจที่ไม่ได้ทำตามคำสั่งอาจารย์ทั้งนี้เพราะเสือเหียนั้นเป็นผู้สัตย์ซื่อยึดมั่นจึงมีความรู้สึกเช่นนั้นเข็มเทพดาจิวชอกล่าวว่าในคราครั้งหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายบังเอิญพบผ่านกัน เสือเฮียนั้นพยายามปรับความเข้าใจกับเสือตีหวังว่าสามารถคืนดีกันแต่เสือตีนั้นยังคงปฏิพัทธ์สตรีที่เป็นมารดาของเด็กแล้วประกาศว่าชีวิตนี้หากไม่ได้ยึดครองนางจะไม่เลิกราเด็ดขาดไร้เหตุผลชัดๆเทพยดาจิวชอกล่าวว่าความจริงนับแต่สองสามีภรรยาจะร่วมกันชะตาชีวิตก็ไม่ราบรื่นชื่นสุขนักแต่ยังกล้ำกลืนมาหลายปีบัดนี้ทั้งสองฝ่ายเมื่อพบหน้าสตรีนั้นก็ถามไทยผู้เป็นสื่อตีว่า ไฉนคิดทำลายความสุขของครอบครัวผู้อื่นมันตอบว่าอะไรเข็มเทพยดาจิวชอกล่าวอย่างรวดร้าวใจว่ามันตอบโดยไม่ปิดบังอำพรางกล่าวเพียงไม่กี่คำ กล่าวว่าอะไรมันบอกว่าทั้งนี้เพราะท่านงดงามเกินไปนำเก่งยุเต่ากระชากเสียงอย่างลืมตัวว่าไร้อย่างอายสองตาเข็มเทพยดาจิวชอพันปรากฏหยาดน้ำเอ่อคลอกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าสตรีนั้นนิสัยแกร่งกร้าวอารมณ์รุนแรงยิ่งทราบว่าหากเป็นเช่นนี้สืบไปย่อมบังเกิดความทุกข์ยากไม่สิ้นสุดพลันตัดสินใจลงมืออย่างทารุณ นำเก่งวิเต่าสถานใจอย่างรุนแรงถามพระองค์ไปนางตัดสินใจอย่างไร เข็มเทพดาจิวชอเบิกตาปนโตเน้นเสียงทีละคำทำลายโฉมหน้าตัวเองนำเก่งวิเต่าอุทานสุดเสียงพลุ่งพล่านดานใจจนร่างสั่นระดิกตนเองเข้าใจแล้วซือเฮียนั้นคือตัวเข็มเทพยดาจิวชอส่วนดารุณีที่งดงามสักคลานล้ำก็คือ นางอสูรปิ่นทองที่อัปลักษณ์สุดแสนในขณะนี้การตัดสินใจของนางนับว่าทารุณจริงๆแต่หากวิจารณ์โดยละเอียดนับว่าเกินเลยไปแล้วสือตีที่บ้าคลั่งผู้นั้นเป็นใครเราเข็มเทพยดาจิวชอพลิ้มตาลง กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากัน หนวดเคราสั่นพลิ้วปลิวไสว นำเก่งยี่เต่าสำนึกทราบถึงความเจ็บปวดรวดร้าวใจของฝ่ายตรงข้าม ในยามนี้เป็นอย่างดี ก้มศีรษะไม่กล่าวว่าอะไรนี่นับเป็นความหลังอันสะทกสะท้านจริงๆจบบทที่หกสิบสอง